อิมัง สัจวาจัง อธิษฐามิ ทุติยัมปี อิมังสัจวาจัง อธิษฐามิ ตติยัมปี อิมังสัจวาจัง อธิษฐามิข้าพเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตอธิษฐานต่อคุณบารมี คุณพระศรีรัตนตรัย พรหมเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ได้อัญเชิญมา ในวันนี้ ขอเดชะ พระบารมีจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายประกอบกิจการอันใด ให้สำเร็จทุกประการ ในการณบัดนี้จะขอพระพรชัย ให้การถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอีสานซอมบี้ จงประสบความสำเร็จทุกประการเป็นที่ชื่นชมเป็นที่ชื่นชอบของบุคคลทั้งหลายไม้สูงนะครับแล้วเปล่งวาจาชัยโยขึ้นพร้อมกันนะครับ 1 2 3ใช่ ใช่ ใช่ บัดนี้พิธีการอันเป็นมหามงคลในการบวงสรวงเทพยดาเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องอีสานซอมบี้ ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอให้มรรคสีผลสีพระนิพพานหนึ่งจะได้แล้วขอให้วิมานแก้วทั้งเจ็ดชั้นเครื่องทิพกายกองขอให้ทานทองคูณเกิดมีมาเอง ขอพระพุทธช่วยนำพระธรรมช่วยแต่งเทวดาช่วยแต่งแต่งทั่วกายา
เหมาะกับคนไทย ถึงจะบอกว่า อีสานซอมบี้ก็ตามเนี่ยมันหมายถึงว่า คนเราอ่ะคนไทยเราเนี่ยคนอีสานเนี่ยเป็นคนที่รักสนุกนะครับแล้วมันมีเรื่องราวประหลาดบางอย่างทำให้ซอมบี้เข้ามามีบทบาทในหนังเรื่องนี้ซึ่ง จะเฉลยไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเฉลยไม่ได้จริงๆ
เฉลยก็ไม่ต้องดูพอดีอะฮะ
เอาพูดถึงนักแสดงนิดนึง
ด้วยความที่พอโปรเจกต์มันดูมีทิศทางมี direction น่าสนุกขนาดนี้ก็เลยรวบรวมตัวพ่อตัวแม่ทั้งวงการมาขนาดนี้ครับ
เริ่มพระนางรู้สึกยังไงคะกับเรื่องนี้
อ้าวลุยเลยค่ะ
พระนาง
ลุยเลยจ้ะ
ไม่ใช่มึง
ลุยเลย
แบบกับพีทเขา
ออกแบบกับพีทเรา
ออกไปก่อนมึงอ่ะไม่ได้ออกแบบ
ไปถึงเป็นยังไง
เป็นการร่วมงานครั้งแรก
การร่วมงานครั้งแรก
ใช่
บ้างอะไร
ก็ยังไม่ได้เริ่มถ่ายฮะใช่ครับวันนี้เพิ่งเจอวันแรกครับผม
แล้วได้อ่านบทแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆผมรู้สึกว่ามันดีนะที่เราได้มีแบบว่าคนเขียนบทเรียกว่ารุ่นใหม่บ้างเหมือนกันวงการภาพยนตร์เราไม่มีคนเขียนบทที่ เป็นเด็กยุคใหม่ ๆ มานานแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสดีเหมือนกัน แล้วก็พอดีเรื่องนี้มี คุณอมราพรช่วยคุมเรื่องการเขียนบทซึ่งก็เคยทำงานด้วยกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับใช่แล้วก็มีซอมบี้มาแล้ว
ใช่
เฮียละคุณโทษ
โอ้ย แล้วก็
บอกแล้วว่าจอยแล้วเข้ามา
พีทพูดอะไรอย่างนั้นออกมาพีท
มันจริงเหรอคะ มันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ พี่ขอดูได้ไหม
แล้วก็นี่แหละเรื่องนี้ก็ได้ทำงานกับออกแบบครับ ก็คือตามงานเขามานานแล้ว แล้วก็ได้ทำงานด้วยจนได้ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสดี
ปกติเจอจะเฉียดๆเนาะ
ใช่
ตามงานอีเวนต์ต่าง
ออกแบบอีสานซอมบี้นี่คือเราต้องพูดภาษาอีสานด้วยไหม
ไม่
เอาอีฮา ซอมบี้นะคุณนะ คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณ โอ้แล้วพ่อตบดังซิมเลยอ่ะ ซอมบี้ acting หายหมดเลย
เอาต่อเลยต่อเลย
ได้ยินเหรอ
เอาแบบแกเอาแบบต่อ
อยู่นะครับไม่ได้ยินแบบอะไรนะ
จำไม่ได้แล้วอ่ะว่าอะไร
อีสานไหม
จำไม่ได้ว่าถามว่าอะไรอ่ะ
การสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย
ต้องอีสานไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ต้องรอไปดู
ต้องรอไปดูในภาพยนตร์ค่ะ
ทางออกแบบยังไงบ้างเพราะว่าเหมือนแบบเราไม่ได้เล่นแนวเนี้ยเลยอ่ะ
ก็จะเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่ทุกคนจะได้แบบ พบเห็นในเรื่องแรกกับนี่เลยกับพี่พี
ก็เรียกว่าเตรียมตัวรับมือกับเรียกว่าพี่ๆดีกว่า
พี่แบบ
ก็เนี่ยแค่วันบวงสรวงก็ขำไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวพ่อกับแม่
เดี๋ยวขอคู่พระรองนิดนึงเนาะ
ใช่เหรอวะ เข้ามานี่ใช่เหรอ
กูกับพ่อรอง
พ่อรองไป
พระรองพระรอง
ไม่ได้พ่อรองเลย
คุณนี้ค่ะคุณสี
จริงๆแล้วมันยังพูดอะไรมากไม่ได้นะ จริงๆอยากให้ลืมเรื่องนักแสดงไปก่อนเพราะว่าพอถึงเวลาจริงๆ character มันจะ ถูกแยกแตกไปอีก ถูกแบบไปเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเลยอะครับ
เราจะไปแก้บทให้เขาด้วยหรือเปล่า
ก็ไม่
อยากให้ดูคุณบอย คุณบอยเรื่องนี้จะเปลี่ยนเยอะมาก
เปลี่ยนเยอะมากครับ
จากดีก็คือเลวเอ้ยไม่ใช่
จากเลวก็คือดี
พูดดีๆนะ คุณต้นหอม
เปลี่ยน character ได้เล่นอะไรใหม่ๆ
ใช่ฮะ
แล้วก็เรามาเจอแบบเพื่อนๆ
มาเข้ามาดีคุยดิคุณเป็กกี้คุณเข้ามาคุณนี่เป็น
กันเองด้วย
character คุณเป็นยังไงฮะ
ก็อย่า character ก็คือฉันยังไม่ได้อ่านบทอะค่ะ
เขาเป็นคน
ยังไม่ได้อ่านบทแต่ได้ข่าวว่าคู่กับพี่อันนี้พี่อันนี้ก็มา
มาแม่ฮันมาแม่
เพราะว่าที่ไม่ได้อ่านบทเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นนักแสดงที่ไม่รับผิดชอบนะ แต่ว่าชอบไปแบบรับบีฟกับผู้กำกับตัวสดๆ แล้วเราจะได้เล่นสดๆ ออกไปเลย
พูดไปเล่น
ถ
ามผู้กำกับก่อนไหม
ดูแลผัวมันให้ดีๆมันเดินเพ่นพ่านอยู่เนี่ย
ไม่ต้องดูแลสามีค่ะ ระวังกระเป๋าตังค์ของทุกคนด้วยเพราะสามีดิฉันเดินอยู่
พี่อันนี้คะ
ค่ะ
เป็นนักแสดงเรื่องนี้ต้องตลกนะพี่อันนี้ตลกไหมคะ
ได้ยินว่าตลกนะคะเขาบอกว่าอย่างนั้นก็คือต้องทำตามผู้กำกับอย่างเดียวเหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะเห็นนักแสดงหลายหลายบทบาท
น่าจะรอนาน เรื่องนี้น่าจะรอนานคือไปถ่ายไปนัด8 โมงน่าจะได้ถ่ายเที่ยงหรือบ่ายสอง
เพราะว่าอะไร
ฮะ
แต่งหน้าให้พวกหาเนี่ย รอไง
เขามาตี 4วันนี้
ผมว่าน่าติดตามเราได้ดูซอมบี้ในแบบเวอร์ชั่นไทยบ้าง แล้วก็พอใส่ความเป็นอีสานหนังเรื่องนี้มันจะน่ากลัวแล้วมันก็จะสนุกสนานไปด้วย มันจะมีความฮาก็ตรงกับอรรถรสของคนไทยที่น่ากลัวด้วยตลกด้วย
พูดได้ดี
จุดไคลแม็กซ์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่คุณแบบคาดไม่ถึง
คือตอนท้ายเรื่อง
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
เอาเฉลยเลยไหม
ผมอ่านมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเมื่อเช้าไม่ได้พูดนี้นะ
แต่จะน่ากลัวจริงฮะแล้วก็จะมีความฮาเข้ามาด้วย
มันไม่ใช่น่ากลัวที่ซอมบี้มันน่ากลัวที่แบบ
เราพูด
ที่สังเกตที่เราคุยกันอยู่ไอ้พวกซอมบี้พักด้วยมีพัก ตอนแรกก็เยอะดีหรอกตอนนี้พัก
ก็ดูงานแต่งเอฟเฟกต์ของว่าก็
ดีนะรายละเอียด
รายละเอียดดี
ขนลุกแน่นอนครับ ผู้กำกับครับ
พี่คิมค่ะ
ฝากฮะ
ครับ
ได้อะไรบ้างไหม
เปิดกล้องเมื่อไหร่น่าจะเป็นช่วงเดือน ตุลาคมครับน่าจะได้ดูกันน่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้า
คือว่าเร่งถ่ายขอคิวเลย
เร่งถ่ายไหมเอาคุณภาพเป็นหลักเพราะว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกที่คอนเทนต์ซอมบี้อ่ะเราใส่ใจเราทำเรื่องซอมบี้เป็นหลักจริงๆเพราะฉะนั้นไม่เร่ง
แต่ก็คือครบรสแน่นอนทั้งน่ากลัวทั้งสนุก
พี่ร่วมให้หนูหน่อยค่ะ
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องอีสานซอมบี้ด้วยนะครับดาราครับข้างมากมายสนุกสนานแน่นอนครับ
โอเคฝนตกแล้วฝนตกแล้ว